ดร.เสรีวงษ์มณฑาผู้ร่วมก่อตั้งสถาบันทิศทางไทยโพสต์เฟซบุ๊กว่าชัดเจนมากกับคำว่าครอบครัวและคำว่า DNA เธอพูดโดยไม่อ้อมค้อมที่จะแสดงว่าพรรคเป็นของครอบครัวของเธอตำแหน่งของเธอคือหัวหน้าครอบครัว พ่ออาเขยอาสาวบัดนี้ถึงคราวของเธอบ้างแล้วตระกูลเธอต้องการยึดครองประเทศไทยจริงๆอ้างว่าจะมาไล่เผด็จการช่างไม่มองดูการกระทำของพ่อเลยนะ เธอไม่รู้หรือว่าพ่อเธอนั่นแหละเผด็จการคนในพรรคมีใครกล้าหือ รู้ไหมว่าคำว่าเผด็จการรัฐสภาเกิดจากการกระทำของพ่อนาง